ค่ะวันนี้เราก็มา
ป่าเป็นดงทั้งสิ้น เรื่องของเรื่องเริ่มจากการที่ได้มีชาวบ้านจำนวนหนึ่ง
ถอนถั่วลิสงอีกแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ วันนี้ก็ น่าจะออกประมาณ
ขึ้นไปบนภูเขา
10ถังนั่นแหละวันนี้นะคะ
แล้วก็ไปพบเข้ากับพื้นที่ประหลาด
ตอนนี้เริ่มถอนถั่วลิสงอีกแล้ว
ตั้งอยู่บนยอดเขาแห่งนั้น ว่ากันว่าในครั้งแรกทุกคนเชื่อกันว่า สถานที่แห่งนั้นน่าจะเป็นค่ายของผู้
มาแล้วนะคะอันนี้ก็สวยมากเลย ถั่วลิสงสวยๆ สวยมากเลยนะคะวันนี้ออกประมาณ10ถังแล้วนะคะวันนี้นะ ต้นถั่วลิสงก็ให้วัวกินได้นะคะ สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆลำพามาชม ไร่ถั่วลิสงอีกแล้ว มาดูอันนี้เก็บออกแล้วนะคะอันนี้เก็บแล้ว ถอนไปได้บ้างแล้วก็เหลืออีกเยอะเลยนะคะ เหลืออีกเยอะเลย ถอนตอนเย็นๆนะคะมันไม่ร้อนดี ดกมากเลยอ่ะ ถอนแล้ว เห็นไหมคะ ดกมากเลย ดกจริงๆเลย ถ้าต้นไหนไหนงามมากก็ไม่ดกนะคะเพื่อนๆนะ ถ้าถั่วลิสงต้นไหนงามมากก็ไม่ดก นี่มาดูต้นนี้ อึ๊บ สุดยอดเลย โอ้โห ต้นนี้ดก โอ้โห ดกมากเลยนะคะ การทำถั่วลิสงไม่ต้องให้ต้นสูงนะคะ ไม่ต้องสวย ไม่ต้องรดน้ำ จำไว้เลยนะคะ ใครที่รดน้ำถั่วลิสงอะ รับรองไม่ดก ถอนก็จะยากนะคะ เห็นไหมง่ายมากเลยเห็นไหม ดินก็ร่วน ดินร่วนซุยด้วย ไม่แน่นนะคะ วันนี้ลูกค้าสั่ง8ถังนะคะเพื่อนๆ8ถังเลยวันนี้ ถังละ300 นะชื่นใจจังเลย ชื่นใจจังเลย ถั่วลิสงพันธุ์เกษตร
อ้าว อืม โอ้โห
ตอนนี้ขายได้ไปแล้วประมาณ 20,000 นะคะเพื่อนๆยังมีอีกยังเหลืออีกเยอะแยะเลย ค่อยทยอยนะคะทยอยทยอยทยอยถอน ทยอยถอนตามที่ลูกค้าเขาสั่งนะ วันนี้สั่ง8ถังนะคะเมื่อวันก่อน15ถัง เนี่ยถอนไปได้แล้วนะคะประมาณ 20,000 กว่าก็ยังเหลืออีกเยอะเลย เหลืออีกเยอะเลยนะคะเพื่อนๆ